สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนซึ่งจะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นโยเกิร์ตนะคะ ใครจะใช้เป็นโยเกิร์ตรสแบบไหนได้เลยนะคะ ส่วนตัววันนี้จะใช้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ในส่วนของโยเกิร์ตเขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวเนียนนุ่ม ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระ เราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ 2-3 ช้อนชา หรือกะเอาตามใบหน้าของเราเลยนะคะ ทุกคน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นกาแฟนะคะ ใครจะใช้เป็นกาแฟแบบไหนได้เลยนะคะ ส่วนตัววันนี้จะใช้เป็นกาแฟตัวนี้นะคะ ใครจะใช้เป็นกาแฟ 3 in 1 หรือจะใช้เป็นกากกาแฟได้เลยนะคะ ในส่วนของกาแฟก็จะมีสารคาเฟอีนนะคะ ก็จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะเขาจะช่วยต่อต้านริ้วรอย ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้กาแฟอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ หรือน้ำมัน olive เนาะหรือใครจะใช้เป็น baby oil Johnson หรือจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันมะกอกเขาจะเป็นน้ำมันที่ไม่เหนียวนะคะเขาจะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ทุกคนช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ เราจะใช้น้ำมันมะกอกอยู่ที่1ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนให้เราตีให้กาแฟเขาละลายเลยนะคะ เนื้อของเขาเนี่ยจะเนียนมากๆเลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ทุกคนให้เราทำออกมาแล้วให้เขาได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ตีเขาละเอียดแบบนี้แล้วเขาจะเนียนมากๆเลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ทุกคนมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนเลยนะคะ เราทำออกมาแล้วเนื้อของเขาเนี่ยจะเนียนแบบนี้เลยนะคะ หน้าใสไวมากๆเลยนะคะ ทุกคนสูตรนี้ ผิวที่แห้งกร้านผิวไม่มีความชุ่มชื้นนะคะ สูตรนี้จะดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน ใครที่ไปโดนแดดเผาแดดไหม้มานะคะทำงานกลางแดดกลางแจ้งมาตกตอนเย็นมาเรามาพอกแบบนี้นะคะ พอกหน้าด้วยโยเกิร์ตด้วยกาแฟแบบนี้นะคะ หน้านี้จะใสไวมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนให้เราพอกแบบนี้นะคะ พอกหนาๆได้เลยนะคะ ทุกคนให้หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ